สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าสันค่ะน้าสันนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมได้มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับน้าสันค่ะในความฝันน้าสันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถไปไสสักแห่งหนึ่งค่ะแต่ว่าเพิ่นจำทางบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมขี่ไปพ้อผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงท้องใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ผู้หญิงแม่ม่าน เรื่องราวความฝันของน้าสันนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดน้าสันนี่สิได้โตดีโตเด็ดตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแหน่ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับน้าสันแล้วค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าสันพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าสันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สัน
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าสัน
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้าสันนี่ฝันดีเนาะค่ะ ได้ยินว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าสัน ว่าน้าสันนี่สิฝันจั่งใดสิได้โตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ขอให้น้าสันนี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ก็ฝันอยู่เนาะ หว่าง หว่างหั้นล่ะ มื้อ มื้อวานนั่นก็ฝันอยู่ ฝันว่าจักแม่นขับรถไปไส ขับรถไปนำทางนั่นล่ะ ขับรถเจ้าของนี่ล่ะ ขับไปขับไป ก็มีหมู่ไปนำผู้หนึ่ง ขับไปก็บ่รู้ว่าจักเป็นหม้องใด เข้าไปเรื่อยก็บ่คุ้น
บ่คุ้นทางบ่
บ่คุ้นทางว่าบ่แม่นแถวบ้านเราจั่งซี้นะ เอ้า เราขับมาหยัง เราขับไปเรื่อยเรื่อยแท้ บ่แม่นเราหลงแล้วบ่
อืม
พากันเว้ากับหมู่นั่นนะ บ่ บ่หลงดอกแม่นอยู่เพิ่นว่า ไปนำกันนั่นล่ะ ก็ขับไป ขับไปเรื่อยเรื่อยก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแหน่ ก็ออกไปก็เป็นป่าเป็นหยังแหน่นั่นนะ ข้ามแม่น้ำข้ามหยังไปขับไปเรื่อยนั่นนะ
หั้นบ่รู้จักหม้อง
บัดนี้ หั้นบ่รู้หั้นบ่คุ้น แต่ว่าหั้นว่าหมู่ถามกันน่ะหั้นว่าแม่นอยู่ก็แถวบ้านเรานี่ล่ะ หั้น หั้นหมู่ไปนำกันหั้นว่าจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าน้องสันหั้นบ่จักหยัง
อืม
จ้า ก็ยินว่าเรายืนยันว่าแม่นบ้านเราอยู่แถวบ้านเรานั่นล่ะ ทางเมือทางไปจั่งซี้นะ ก็เลยไป ไปต่อไปแล้วบัดนี้ ออกไปทางนอกไกลไกลเนาะ ก็เห็นขับไปแล้วก็เห็นเงาดำดำอยู่ไกลไกล ว่า อั่น ขับเข้าไปไกลไกลบัดนี้ สิใกล้สิผ่านแต่ว่าบ่ทันผ่านนะ มันก็เป็นคน เป็นคนควัก เป็นคน เป็นคนควักควัก แต่ว่าเป็น
อืม
ก็เป็นแม่มารนำเดะ
เป็น
เป็น
ผีบ่ฮึ
เป็นแม่มารแต่ว่าในความฝันนั้นก็บ่ได้ว่า
เป็นทรงแนวนั้น
ก็บ่ได้ว่าผีเนาะ
อืม
ก็บ่คิดว่าเป็นผีล่ะ
ก็บ่ได้คิดว่าเป็นผีแนวเพิ่นควักคนควักเราบ่
อืม
ไผอย่าจอดเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
จักเราบ่รู้จัก ก็ว่าบ่ บ่สิโตนเพิ่นบ่เพิ่นท้องเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เว้ากันนะ
อืม ค่ะ
สิโตนคนท้องห่าคนบ้านเรา เพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะห่า
ก็เลยจอด
คนคนบ้านเราถามเพิ่นเบิ่ง
จอด
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ อั่น
อั่น ขออนุญาตเด้อค่ะ เว้าแรงแรงจักหน่อยแหน่ค่ะ
เพิ่นก็ อั่น จ้า <laughs> บัดนี้เพิ่นก็ว่าจอดเบิ่งห่าแม่นคนบ้านเรา
ค่ะ
อ๋อ
ค่าเรารู้จัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
สิโตนเพิ่นแนวเพิ่นเป็นคนท้องเนาะ
ค่ะ เพิ่
อั่น
ค่ะ
นมาจักคนคะ
มาผู้เดียวแต่ว่าท้องเพิ่นท้องปุ้งนะ
โอ้ เพิ่นเป็นแม่มารเนาะค่ะ
เพิ่นเป็นแม่มาร
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าทางคนขับนี่เป็นคนขับก็เลย ก็เลยจอดนั่นนะ ก็เลยจอดเพิ่นก็ถามว่า
ค่ะ
อั่น สิไปไสให้ไปนำแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยว่า อั่น บ่ บ่กล้าให้ไปนำ ให้ไปนำอยู่บ่ฮึ เรารู้จักเพิ่นอยู่บ่ ก็บ่รู้จักเดะ
อืม
แต่ว่าหน้าเพิ่นนั้นเป็นคนอยู่เดะ หน้าตาเพิ่นบ่ได้เป็นตาย้าน ในความฝันนั้นว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่นไปนำบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ ก็ย้านเนาะทางนี้ อั่น หนูนี่ย้านเพิ่นนะว่าบ่รู้จักแนว แต่ขับไปนำทางก็ยังบ่รู้ว่าทางเจ้าของแล้วนะ จักสิเอาผู้ใดมาขึ้นรถ
ค่ะ
จั่งซี้น่ะนะ ก็เลยบ่มั่นใจ
ค่ะ
เอา อั่น ข้อยสิไป อั่น หา อั่น ผัวเพิ่นจั่งซี้นะ แบบว่าเพิ่นท้องนะเพิ่น
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาผัวเพิ่น
เพิ่นตกรถจั่งซี้น่ะนะเพิ่นบ่มีรถไปให้ไปนำแหน่
โอ้ค่ะ ค่ะ
อั่น ก็บ่กล้าให้เพิ่นไปแหล้ว บัดนี้ก็เลยว่า อั่น ให้เพิ่นไปอยู่บ่ แต่ว่าคนขับนี่ หนูเป็นคนขับนี่หนูบ่กล้าให้เพิ่นไปนำเดะ เพิ่นบ่รู้จักหน้าเพิ่น จั่งซี้นะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ว่าสิโตนเพิ่นจั่งซี้น่ะนะ
แต่ว่าหมู่ไปนำกันว่า สิโตนเพิ่นให้เพิ่นไปนำแหน่
จ้า
ค่ะ
บัดนี้ก็ ก็เลยว่าให้ไป ก็รถเจ้าของนี่ล่ะก็ให้ขึ้นไปนำบัดนี้
ค่ะ
ให้ขึ้นไปก็ขับไปขับไปเรื่อยเรื่อยก็ขับไปอีกเพิ่นสิลงไสถามเพิ่น
ค่ะ
สิ สิลงหม้องใด เรือนอยู่ไส เพิ่นก็ว่าต่อหน้านี่ล่ะใกล้สิฮอดแล้วบ่ไกลดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ขับไปเรื่อยเรื่อยก็ผ่านทุ่งนาไปมันก็เป็นเถียงกระต๊อบน้อยน้อย เรือนร้างเรือนหยังเพิ่นว่า เป็นมุงหญ้าอยู่ข้าง
ค่ะ
ข้างนานี่ล่ะ
ค่ะ
ไปฮอดเพิ่นนั่นเด้เรือนข้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เรือนข้อยนี่ล่ะข้อยสิลงหม้องนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดพอ พอฮอด พอจอดเพิ่นก็ลงบัดนี้
อืม
พอก็ พอก็เพิ่นก็ลงบัดนี้ ลงแล้วว่าเรือนเพิ่นบ่ อู้ เรือนเพิ่นคือร้างแท้ว่าซั้น เรือนเพิ่นคือเป็นมุงหญ้าเป็นแบบบ้านเก่าเป็นบ้านร้างจั่งซี้นะเรือนคนอิหยังคือสิเป็นแนวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะ
หนูนี่เว้าหนูว่าบ่แม่นแล้วล่ะหนูว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ไผว่าเพิ่นเป็นคนข้อยว่าเลาเป็นผีเขาเว้ากันลงรถเพิ่นลงรถไปแล้วเพิ่นก็ว่าข้อยนี่ตายแล้วลูกหั้นอยู่ในท้องตายตั้งแต่ในท้องนำหาผัวพวกรถคันใดก็บ่จอด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เพิ่นเป็นผีแม่มารเนาะค่ะ
จ้าพวกคันใดก็บ่จอดมีเจ้านี่ล่ะจอดให้ข้อยจอดให้ให้ไปนำ
ค่ะ
บัดนี้ข้อยสิให้โชคให้ลาภเจ้าเด้อค่ะให้ไปไปนำเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
บัดนี้ อั่น บ่มีผู้ใดให้จอดแบบนี้จักคนใดมีเจ้านี่ล่ะเจ้าสิได้โชคนำข้อยนี่ล่ะข้อยสิให้โชคเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะให้ตัวใดล่ะก็นั่นเด้เพิ่นก็ชี้ใส่รถเราเนาะ
โอ้ เพิ่นดีใจเนาะ
จ้าเพิ่นก็ชี้ใส่รถเพิ่นก็ชี้ใส่รถนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ซี้ใส่รถ
ตัวใดล่ะเพิ่นสิ
ชี้ใส่รถที่เราขับรถเก๋งหนูนั่นน่ะ
อ๋อ เตะป้ายทะเบียนรถตัวใดน้อ
อืม
ป้ายทะเบียนรถนั่นรถหนูนั่นสี่สองหนึ่งแปด
ค่ะ สี่สองหนึ่งแปด
เพิ่นก็บอกจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ย่างเข้ากระท่อมเพิ่นไป
อืมเพิ่นเพิ่นก็ว่ารถงามเพิ่นว่าบ่
ค่ะ
พวกไผก็บ่จอด
พวกไผก็บ่จอดเพิ่นก็ว่าหนูนี่ล่ะรถรถก็งามคนก็ผู้ไคมีน้ำใจ
อื
ที่โตนเพิ่นนี่ล่ะ
ม ค่ะ
เพิ่นว่าหนูนี่มีน้ำใจคนงามรถก็งาม เพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภ
ค่ะ เพิ่นก็เลยให้โชคว่าให้ได้คันถูกคันหยังก็เฮ็ดบุญนำเพิ่นแหน่เด้อเผื่อเพิ่นสิได้ไปเกิดไปหยังเพิ่นก็ว่าไปนั่นล่ะ
ค่ะ อืม
เพิ่นก็บอกจั่งซี้ก็ถามว่าตัวใดก็เพิ่นก็บอกเพิ่นก็ชี้ใส่รถเรา
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะโชคนี่ล่ะข้อยให้นี่ล่ะโชครถเจ้านี่ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าน้าสันมักสามตัวนี่น้าสันสิเอาตัวใดคะ
มักแต่ว่ามักท้ายนี่มักแปดสองอยู่เดะแต่ว่าคันสิจับมาใส่ก็มันมันสี่สองหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
สี่สองหนึ่งแปดแต่ว่าส่วนตัวนั่นสิจับมาใส่แปดสองบัดนี้มักเลขแปดสอง
ค่ะ
มักเลขแปดสองเนาะ
สิจับตัวใดใส่คะน้าสันให้มันเป็นสามตัว
จ้ะ
หมุนในหั้นนั้น
หมุนในหั้นก็สิสี่แปดสองนี่ล่ะ
สี่แปดสองเนาะค่ะ
แต่เลขสองตัวก็มักอยู่หนึ่งสอง
ค่ะ
สี่สองสี่สองหนึ่งแปด
ค่ะแต่ว่าเลขทะเบียนรถนี่ สี่สองแปดหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปด
สี่สองหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเลขที่น้าสันมักนี่ก็คือแปดสอง
ค่ะ ค่ะ
สี่แปดสอง
แล้วก็
เอาสี่มาใส่
สี่แปดสอง
อ่าสี่แปดสองมักเดะตัวมักเนาะ
โอ้ค่ะค่ะ
ความมักส่วนตัวเนาะค่ะ
มักส่วนตัวแต่ว่าสิเลขมันมีสองตัวอยู่พุ่นบางคนก็อาจสิ
ค่ะ อืม
อั่นสี่สองอาจสิมักสี่สองเนาะอาจสิมักหนึ่งแปด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวนี่มักอั่นสี่แปดสอง
ค่ะ
นะค่ะ
ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะ
ค่ะลองลองเบิ่งเนาะลองตัดหน้าเบิ่งหาเพิ่นว่าเพิ่นสิให้โชคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเราไปส่งเพิ่นเนาะ
ค่ะ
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 เพิ่นก็สิให้โชค
คันใดก็บ่จอดเนาะ
ค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดสองอยู่ดอกผู้ฝันก็ได้
ค่ะ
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 มักอยู่นี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้าสันเนาะค่ะเนาะที่ ฝันเห็นคนท้อง สิว่าคนก็บ่แม่นดอกเนาะน้าสันเนาะเพราะว่าไปส่งแล้วก็เหมือนบ้านร้างๆ
ค่ะ
ให้ว่าผีนั่นล่ะเนาะน้าสันเนาะ
ค่ะ
ควักรถเป็นผีแม่มารนั่นล่ะ ขึ้นรถมาก็เลยขอบคุณน้าสันว่าบ่เคยมีไผให้ขึ้นรถจั่งซี้จักเทื่อ
ค่ะ
ก็เลยซี้ใส่รถของน้าสันเนาะ น้าสันก็เลยคิดว่าน่าจะมาเลขทะเบียนรถของน้าสันเองเนาะค่ะเนาะ
จ้า ค่ะ
สี่สองหนึ่งแปด เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของน้าสันเนาะค่ะเนาะ
คิดว่าอยู่ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณน้าสันหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณค่
ณค่
คลิป
ะ
ะ
นี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของน้าสันค่ะน้าสันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถค่ะ ขี่รถเพิ่นไปนำทางค่ะ ไปผัดไปพ้อค่ะ ไปพ้อผู้หญิงท้องใหญ่แม่ม่านค่ะ มาควักรถเพิ่นขอขึ้นรถไปนำค่ะ น้าสันเพิ่นก็เลยได้ให้ขึ้นรถไปนำค่ะ แล้วไปส่งอยู่บ้าน ปรากฏว่าไปส่งแล้วเป็นบ้านร้างค่ะ เพิ่นบอก เพิ่นก็ลงรถเพิ่นก็ขอบคุณน้าสัน เพิ่นบอกน้าสันว่าเพิ่นตายแล้วค่ะ ตัวเลขความฝันของน้าสันที่ผีแม่ม่านเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นสิเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้โชคน้าสันน้าสันเป็นคนใจดี ตัวเลขทะเบียนรถก็คือ สี่สองหนึ่งแปดน้าสันเพิ่นว่าเพิ่นมัก สี่แปดสองแปดสอง งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของน้าสันกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ